ถึงเวลาที่ผมต้องใช้เจ้านี้ให้เป็นประโยชน์ละ สวัสดีครับกับอีกทีเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมา อ้าวโอเคผมกลับมาแล้ว วันนี้เราจะมาวาดรูปมาสคอตตัวของผม กันเนาะ เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะใช้สีขาวปรับขนาดให้ใหญ่สุด แล้วก็ทาไปเลยให้กลายเป็นกระดาษเนาะ หวังว่ามันคงไม่ทา แบบบังแอปอัดไปเลยนะ คือผมนะก็จะวาดแบบดีๆเลยเนาะ มาสคอตของผมนะฮะ ทุกคนก็น่าจะใช้ได้แล้วเนาะนอกจากชื่อช่องของผมเนาะที่เป็น kirbyzazaname กับ kirbyzaza 2008 นะครับไอชื่อช่องสองอันนี้เนี่ย คือผมไม่ได้แต่งเองนะแต่คือมีคนนึงครับ คนตัดต่อของผมนั่นแหละ ให้ทำการใส่ชื่อนี้ซะ แต่ตอนนั้นเขาไม่ได้ตัดต่อไง แล้วก็จบเลยนะครับ จบเลยนะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็จะวาดรูปมาสคอตตัวเองนะ ครั้งแรกปรับเป็นสีดำก่อนนะครับ เอาแบบประมาณนี้นะเดี๋ยวนะ ผมจะเอาเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ทาตัววงกลมแบบนี้ไปเลย ผมก็เป็นคนวาดรูปไม่ค่อยจะเก่งนะครับ แต่ผมก็วาดรูปดีนะผมก็วาดรูปออกมาดีนะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงใครรถชนอยู่หน้าบ้านเลย มาสคอตของผมนะครับ ก็จะตัวกลมๆเนาะสีขาวมาด้วย What the fuck is this? คือผมไม่ได้ทำอะไรนะ ผมไม่ได้จะทำเป็นอะไรทั้งสิ้น แต่คือผมจะทำเป็นปากไง ปากมันกำลังดูด ขอไม่พูดแล้วกันนะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เด็กไม่สมควรดูดนะครับ ก็อย่าไปดูดตามแล้วกันนะ ถ้าผมจะพูด แต่คือผมขอไม่พูดดีกว่า อย่าไปดูตามนะ
ขอบคุณนะ
โอ้ยวาดยังไงมันก็วาดไม่ได้ตอนนี้ผมเอาจริงแล้วนะครับ ขอโทษนะครับที่มีเสียงรบกวน แล้วก็จะเพิ่มขนาดใหญ่
เปิดพัดลมเลย
มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ ก็อย่าไปดูตามภาพนี้นะ มาสคอตผม คือมันไม่มีอะไรให้ทำแล้วอะตัวเนี้ย มันดูแปลกๆนะเนี่ย ตามัสคอตผมก็จะเล็กๆหน่อยนะครับ ตามัสคอตของผมนี่แหละ ตามาดูเออตามาดูเออนะเนี่ย เดี๋ยวว่าไปตา มัสคอตผมมันดูเออเนี่ย มันจบละ ผมวาดไม่ได้ละ แต่ผมก็ยังมีความหวัง ไว้เอาปากให้มันเล็กๆหน่อยดี เดี๋ยววาดตาได้สะดวกนะครับ ขอทำให้มันสะอาดก่อนทำให้มันกลายเป็นสีฟ้าก่อน ผมเป็นสีฟ้าผมเป็นผู้ชายไงผมชอบสีฟ้าไง ความจริงชอบสีแดง สีแดงมันร้อนแรงไงผมเป็นคนที่ชอบ วุ่นวายนะแล้วก็ร้อนแรง โอ้ยเสียงรบกวนนี่ก็ดังเกิน โอเค โอเคนะครับ มา มาสคอตของผมเนาะ เขียนได้ไหมเขียนด้วยเขียนด้วย โอ้ยใหญ่ไปว่ะตัวอักษร แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอ้า ลืม ไม่ต้องเขียนก็ได้แล้วมั้ง เดี๋ยวขอตัดไปเลย โอเคนะครับมาสคอตผมก็กำลังจะเสร็จแล้วแหละ แค่มาสคอตผมแล้วต้องถืออะไรบางอย่าง มันก็คือ มันไม่มีอ๋อสีส้มแทนแล้วกัน ถืออยู่นี่ เอาเป็นเหมือนมือถืออยู่นะครับ ไม่ใช่ดาบมันสั้นนะ
ฮัลโหลโบ
โอเคนะครับ มาสคอต อุ้ย อะไรวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นทั้งมีเสียงรบกวนแล้วก็
ห้องเหรอ
ผมไม่ควรจะเติมตรงนี้อ้าว what the heck
อยู่ในห้อง ทำอย่างกี้
โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับนี่คือมาสคอตของผมเองบายครับ